างวรรณคดี MUT มุกดาหาร สวัสดีอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะชื่ออีกรอบหนึ่งก่อนนางวรรณคดีที่ว่าในโลกออนไลน์
แอมมี่สุนิพรเจริญชัย มิสยูนิเวิร์สมุกดาหาร สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ว้าววันนี้นครปฐม Final มิสแกรนด์สองพันยี่สิบหกแสดงความยินดีกับพี่สุริยะก่อนนะคุณ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับดรสุริยะนะคะ พ่อโฟกัสของเรานี่เอง จะได้ลูกสาวใหม่
เออ
ใช่ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ ว่าเป็นใครจะตรงจิตตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ
เอออ่ะแล้วคุณเป็นยังไงหลังจาก MUT จบแล้ว
โอ้ยแอมก็มั่นใจว่าแอมได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม
คุณกิจกรรมอะไรมากมาก อ่าฮะ
แบบเป็นรูปธรรมชัดเจนมากทั้งภาครัฐทั้งทั้งภาคเอกชนนี่ก่อนมาแอมก็ไปแจกของน้ำท่วมมา
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะกับพี่ๆที่สิงห์บุรีนะคะ
เออแล้ว
อำเภอทับยา
เออแล้ว
นี่เพิ่งขึ้นจากเรือมาเลย แล้วก็ได้ได้เป็น role model เป็นแบบอย่าง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
สมกับสายสะพาย MUT แล้วมงกุฎ MUT มากๆค่ะ
เออได้เลยอ่ะขอบคุณแฟนคลับที่คอย support คุณแอมมี่ก่อน
ทุกคนคะต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลย ถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีแอมมี่ในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อว่าแอมจะ Road to ไหม
อ่ามิสยูนิเวิร์ส MUT มุกดาหารฝากไอจีอินสตาแกรมแล้วก็เฟซบุ๊กอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ
มุกดาหาร ได้ค่ะทุกคนติดตามได้ที่แอมมี่ underscore สุนีพรภาษาอังกฤษนะคะแอมมี่ underscore สุนีพรภาษาอังกฤษค่ะ
ขอบคุณแอมมี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย โอเค กดเลย